สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ Film Relax in Heart ครับผม วันนี้ก็มีเรื่องจะมาเล่าเหมือนเดิมนะครับผม เป็นเรื่องราวระหว่างพ่อกำลังสอนลูกปั่นจักรยานนะครับ การละครั้งหนึ่งนะครับผม พ่อได้ซื้อของขวัญให้ลูกเป็นจักรยานครับ ซึ่งลูกก็ยังเล็กอยู่เขาไม่เคยปั่นจักรยานมาก่อนเลย เขาดีใจมากครับที่เขาได้เห็นจักรยาน และหลังจากนั้นเขาก็ได้ลองขี่มันครับ ปรากฏว่าเขาล้มครับ เกิดอาการบาดเจ็บ แต่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับ เขาก็พยายามที่จะปั่น ปั่นแล้วปั่นอีก ปั่นอยู่ทั้งวันแล้ว ปั่นอยู่ทั้งวันเลยครับ แต่ทีนี้ เขาก็ยังปั่นไม่ได้สักที เขาก็ได้บอกพ่อว่าพ่อ ผมว่า ผมไม่อยากได้จักรยานแล้วล่ะ เขาก็ถามว่าทำไมล่ะลูก ผมปั่นมันไม่ได้ ผมพยายามมาทั้งวันแล้ว ลูกคิดว่าลูกเป็นเด็กคนเดียวเหรอที่ปั่นจักรยานไม่ได้ในวันแรก พ่อเขาบอกนี้ เด็กก็เลยตอบกับพ่อไปครับว่าผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมได้ลองพยายามแล้วมันไม่สำเร็จ ลูกจำไว้นะ ลูกทำไม่ได้วันนี้ไม่ได้แปลว่าวันพรุ่งนี้หรือวันถัดไปมันจะทำไม่ได้นะลูก ซึ่งพ่อเชื่อว่าบนโลกใบนี้ไม่ได้มีเด็กแค่คนเดียวที่อาจจะมีเด็กที่สามารถขี่จักรยานได้ในวันแรกก็จริง แต่ลูกจำไว้นะ ไม่ใช่คนเดียวที่วันแรกขี่ไม่ได้ยังมีอีกหลายร้อยหลายพันคนที่ก็เป็นเหมือนลูก เพราะฉะนั้นลูกต้องใช้ความพยายาม มีเด็กหลายคนที่ยอมแพ้และตลอดทั้งชีวิตเขาก็ปั่นจักรยานไม่เป็น แต่พ่อเชื่อว่าลูกไม่เป็นแบบนั้น ลูกต้องลองพยายามมันใหม่นะ เด็กคนนั้นก็ได้ลองพยายามครับ วันที่2ก็ยังไม่ได้ วันที่3ก็ยังไม่ได้ วันที่4วันนี้เริ่มดีขึ้นครับ เริ่มประคองได้นานขึ้น วันที่5ก็ประคองได้นานขึ้นกว่าเดิมอีก เริ่มเจ็บน้อยลง จนวันที่6วันที่7สรุปผ่านมา1อาทิตย์ครับ7วันเด็กคนนี้ขี่จักรยานได้แล้วเป็นที่เรียบร้อย จากการล้มลุกคลุกคลานมาและพยายามมาโดยตลอด เด็กก็ได้ไปบอกพ่อพ่อวันนี้ผมทำได้แล้วนะ ผมขี่จักรยานได้แล้ว พ่อก็บอกว่าลูกจดจำวันนี้เอาไว้นะ ชีวิตนี้ลูกจะต้องเจอเรื่องลำบากแบบนี้อีกเยอะเลย ไม่ว่าลูกจะทำอะไรในอนาคตขอให้ลูกจดจำวันนี้เอาไว้ เพราะว่า อุปสรรคที่ลูกจะเจอมันเจอตลอดและลูกไม่ใช่ว่าวันเดียวมันจะก้าวข้ามผ่านมันไปได้ หรือต่อให้เรื่องนี้ก้าวข้ามได้ เรื่องอื่นก็อาจจะไม่ใช่วันเดียวที่จะผ่านมันไปได้ บางอย่างมันต้องใช้เวลา เหมือนลูกปั่นจักรยานลูกยังใช้เวลาตั้ง7วัน วันแรกลูกก็ท้อซะแล้ว ลูกจำได้ไหม เรียนรู้ความรู้สึกนี้ไว้ซะหากอนาคต วันที่ลูกเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ และไม่มีใครสามารถช่วยเหลือลูกได้ จงนำบทเรียนที่ลูกฝึกจักรยานในวันนี้ไปใช้กับวันนั้น เป็นยังไงบ้างครับ ผมกับเรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องสั้นๆนะครับ ที่ผมได้ยินแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยพ่อเขาสอนให้ลูกไม่ยอมแพ้นะครับ เพราะว่าคนเราจริงๆแล้วทุกคนก็แพ้มาโดยตลอดนะ คือ เรามีเรื่องที่ต้องแพ้กันโดยตลอดบางครั้งอาจจะเป็นเรื่องการที่คุณใช้เงินและเดือนนี้คุณก็ช็อตอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกับว่าเดือนนี้คุณแพ้แล้วนะคุณแทบจะไม่มีเก็บเลยคุณเอาชนะใจตัวเองที่จะไม่ซื้อของสุรุ่ยสุร่ายไม่ได้อะไรเงี้ย คือแต่ว่าคุณอย่าเพิ่งยอมแพ้นะตอนนี้ใครก็ตามที่ไม่มีเงินเก็บเลยเนี่ย คุณอย่าเพิ่งยอมแพ้ว่าคุณเก็บไม่ได้นะลองเริ่มดูก่อน ผมเริ่มโดยการที่ผม ไม่เข้าแอปช้อปปิ้ง ทุกชนิดใช้คำว่าทุกชนิด นะครับ ถ้าหากว่าคุณเริ่มไม่เข้าไปโซนที่มันซื้อของได้หากห้ามใจตัวเองได้คุณเชื่อผมว่าคุณจะซื้อของได้น้อยลงหรือคุณไปเดินตลาดนัดจงตั้งงบไว้ว่าคุณจะมีงบอยู่แค่100 เดียว100 เดียวเท่านั้นในการที่แบบว่าผมใช้เทคนิคเนี้ยตอนผมเดินตลาดนัดอะถ้าผมไม่ตั้งงบของตัวเองในการเดินตลาดอะผมจะซื้อนู่นซื้อนี่เดี๋ยวก็เดินเป็นโซนเสื้อผ้าเดี๋ยวก็ไปหยิบนู่นหยิบนี่มาสุดท้าย หมดครับหมดเยอะเลยโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็ต้องมีขอบเขต นั่นแหละครับผม คือมันต้องฝึกอะผมก็ไม่ใช่ว่าคนที่เก่งที่มันจะแบบว่าทำได้ในวันเดียวมันก็ต้องใช้เวลาหลายวันเหมือนกับในเรื่องครับมันไม่ใช่วันแรกและเราทำไม่ได้ในวันแรกแล้วมันจะแปลว่าเราไม่สามารถทำได้แล้ว มันต้องใช้เวลาครับแต่สิ่งสำคัญคือคุณต้องอย่ายอมแพ้และพยายามทำมันด้วย ไม่ใช่แบบว่าไม่ได้ปุ๊บก็ คือคุณต้องมีความพยายามมากพอที่จะเอาชนะมันไม่ใช่แบบว่าใช้ชีวิตไปวันๆแล้วแบบนั้นน่ะมันจะทำให้คุณชนะอุปสรรคที่คุณอยู่ตรงหน้าได้ นะครับผมโอเคครับวันนี้ก็มีเรื่องราวสั้นๆจะมาเล่าประมาณนี้ก็ขอให้เรื่องนี้เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนนะครับผม นะเพราะว่าผมฟังเรื่องนี้แล้วมันก็เกิดแรงบันดาลใจได้ดีนะครับผม เด็กคนหนึ่งที่ปั่นจักรยานไม่ได้แล้วก็ปั่นได้แล้วก็เจออุปสรรค ล้มลุกคลุกคลานอะไรมาต่างๆนานาโอเคครับไปแล้วครับผมวันนี้สำหรับวันนี้ Relax in Heart สวัสดีครับผม